ครับทำไงก่อนลูกทำไงก่อนครับทำไงก่อนขออ่า น่ารักจังเลยลูกชายแม่นี่ อืม มาหลายครั้งไม่ค่อยได้เจอเลยนะเราอ่ะอ่ะ อืม อืม ลูกชิ้นสุดหล่อมาแล้วนะคะ อืม ลูกชิ้นยังหล่อเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ไหมคนเก่งแม่นี่คนเก่งแม่เนี่ยมันยังหล่อเหมือนเดิมเลย อืม ถ้าหนูเป็นผู้ชายแล้วแม่รักมากเลยนะรู้ไหมเนี่ยอืม อ่ะ เก่งจังเลยลูก อืม อืม อือฮึ อืม อืมรูปหล่อแม่ รูปหล่อของแม่แดงนะครับอืมหล่อเหมือนเดิม วัยเก๋าลูกชิ้นวัยเก๋านะครับ เอฟ ซี อืม นางเก๋าแก่ก็น่ารักใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่ที่กายเกิด อืม เนี่ย อืม อ้าว งั้นอือฮึ ไหนเอ่ยอันไหนอันนี้ ทำไงก่อน ตอนนี้แม่เอาคลิปลูกชี้มาให้ เอฟ ซี ให้หายคิดถึงนะคะ ว่าแม่แดงไม่ค่อยได้เจอลูกชิ้นเท่าไหร่ นานๆเขาจะโผล่มาให้แม่เห็นหน้าทีนึงอ้าวลูก ลูก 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 อันนี้ยังเช็ดเช็ดที่กาน้องไม่ได้เดี๋ยวน้องกัดเอา อืม ยังทำน่ารัก ยังน่ารักเหมือนเดิม อืมอืม ใครว่าลูกชิ้นไม่น่ารักเนาะลูกชิ้นแม่ของแม่น่ารักที่สุดเลย ใช่ไหมลูกน่าน่ารักที่สุดเลย เนี่ย อืม เอามาจับมือหน่อยจับมือกันจับมือก่อนจับมือก่อน จับมืออะไรให้กินขนมเนาะอ่ะ อ่ะ ทำไง ทางนี้ลูกชิ้นทางนี้ลูกทางนี้ ทาง อืม อาสุขาแล้ว อืม สุขาแล้วลูกสุขาสุดหล่อเร็ว ทางนี้ทางนี้ เก่งมากเลยลูกแม่เก่งที่สุดเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยครับ